สวัสดีครับลูกเกษตรนะครับ2020ครับวันนี้เรามาอัปเดตนะครับ วัวนะครับในฟาร์มของผมนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับทำคลิปนานเลยวันนี้ก็ มี เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ FC นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ก็คือนะครับ ลูกวัวนะครับลูกวัวตัวนี้นะครับนี่ลูกวัวตัวนี้เป็นลัมปีสกินนะครับ เป็นมาได้ประมาณสัก จะ1อาทิตย์แล้วนะครับจะ1อาทิตย์แล้วนะครับจะ1อาทิตย์แล้วนี่ ขนาด ผมเลี้ยงกลางมุ้งนะครับผมเลี้ยงกลางมุ้งอย่างดีเลยนะครับทั้งสองคอกนะครับทั้งสองคอกผมเลี้ยงกลางมุ้งอย่างดีนะครับไม่ให้ยุงนะครับ แล้วก็เหลือบไล่เข้าไปตอมนะครับแล้วก็ ไปกัดกินเลือดนะครับเขานะครับ นี่ ก็ยังไม่วายนะครับที่จะเป็นจนได้นะครับนี่ นะอันนี้แม่เขานะครับ ก็คือ3ตัวนี้ก็คือ อันนั้นพี่สาวเขานะครับพี่สาวตัวที่เป็นลัมปีนะครับอันนี้แม่เขานะครับนี่ สังเกตนะครับสังเกตแรกๆเลยนะครับที่เป็นนะครับ พอดีนะครับพอดี วันที่น้องเป็นนะครับผมติดธุระพอดี 2-3 วันนะครับ ก็สังเกตดูมี ตุ่มนะครับบวมๆนะครับขึ้นอยู่ตรง ใกล้ตานะครับใกล้ตาขวาเขานะครับมี2ตุ่มใหญ่ๆนะครับ2ตุ่มใหญ่ๆ ตรงตัวนี่ยังไม่มีนะครับตรงตัวที่คุณหมอฉีดยาสีม่วงๆนี่ยังไม่มีนะครับเป็นที่หน้าอย่างเดียวนะครับ พองขึ้นนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้สังเกตอะไรนะครับยังไม่ได้ผิดปกติอะไรมาก เพราะว่าเรายังติดธุระอยู่นะครับแล้วก็ พอไปธุระตอนเช้านะครับตอนเช้ากลับมานะครับรู้สึกว่า เดินอยู่ในสวนนะครับมี วัวนะครับถ่ายเหลวนะครับอยู่1ตัวนะครับเพราะว่าสังเกตจากดูถ่ายของเขานะครับดูอึของเขาต้องมีวัวอยู่ในฝูงผมเนี่ยถ่ายเหลวผมก็สังเกตดูนะครับสังเกตไปเรื่อยๆก็ นี่ก็มาสังเกตดูมาเจอ สาวน้อยตัวนี้นะครับดูตูดเขานะครับว่า มีตูดเขาเลอะนะครับเลอะขี้อยู่นะครับเลอะขี้อยู่แล้วก็ ผมก็พยายามสังเกตนะครับก็พอดีเขาถ่ายเหลวนะครับถ่ายเหลวก็อ๋อก็รู้ละว่าแม่นี้ถ่ายเหลวนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ วันที่2ที่3ผมก็ยังติดธุระอยู่นะครับติดธุระอยู่ไปต่างจังหวัดด้วยนะครับก็ฝาก เพื่อนบ้านแล้วก็ฝากน้านะครับมาช่วยดูแลให้นะครับ ตกเย็นผมถึงจะมาสังเกตวัวนะครับก็รู้สึกว่ามีตุ่มขึ้นนะ ตามตัวนะครับปะปลายนะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับปะปลายแล้วก็ตรงที่ใต้ตาขวาเขานะครับก็ รู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นนะครับขั้นแรกผมมีวัวผู้นะครับวัวผู้ซึ่งได้อายุประมาณ 2-3 ปีนะครับพร้อมผสมนะครับเขาสามารถที่ผสมได้แล้วนะครับผมนึกว่าเขาขึ้นผสมแม่นี้นะครับลูกก็คือตัวนี้แหละลูกเขานี่แหละที่เป็นลัมปีนี่แหละ แล้วก็ไปโดนเหล็กโดนไม้อะไรทำให้เกิดแบบ บวมขึ้นนะครับผมก็สังเกตอยู่นะครับสังเกตอยู่แล้วก็ ยังไม่ฟันธงนะครับว่าเป็นลัมปีนะครับ ผมก็เลยมีไลน์คุณหมอพอดีนะครับปศุสัตว์อำเภอของผมพอดีมีไลน์เพราะว่าผมฉีดยากับคุณหมอตลอดนะครับก็เลย ส่งไลน์ส่งรูปไปให้คุณหมอดูคุณหมอก็ confirm ว่าเป็นลัมปีจริงๆนะครับผมก็เลยรีบเลยนะครับรีบโทรให้คุณหมอนะครับให้มาฉีดยาให้นะครับฉีดยาให้ ผมฉีดก่อนหน้านั้นนะครับ2เข็มแล้วนะครับคุณหมอฉีดให้แล้วก็ เมื่อเช้านี้มาซ้ำอีก3เข็มนะครับมาซ้ำอีก3เข็มนะครับ ก็สังเกตอาการนะครับน้องไปเรื่อยๆนะครับน้องไปเรื่อยๆ ช่วงที่ผมติดธุระนะครับช่วงที่เขาผมติดธุระน้องของใส่เขาจะ กินอาหารกินหญ้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนั้นเขาป่วยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับตอนนี้ ท้องเสียนะครับก็หายแล้วนะครับเพราะว่าผมเอาไวโคเทปนะครับ ไวโคเทป ใส่กล้วยนะครับให้เขากินนะครับอาการท้องเสียของเขาก็หายไปนะครับหายไปแล้วก็ ตุ่มนะครับตุ่มของเขาก็นี่ ถ้ามองไกลๆนะครับมองไกลๆก็จะเห็นนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผม รีบโทรปรึกษาคุณหมอนะครับแล้วก็ให้คุณหมอเข้ามาฉีดยาให้น้องเร็วนะครับเพราะว่าคุณหมอก็บอกอยู่ว่า น้องเป็นมากี่วันผมก็บอกว่าเป็นมา ที่แน่ๆก็คือ3วัน3วันนะครับ3วันที่ผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ คุณหมอก็เลยว่าดีแล้วนะครับถ้าเรา สังเกตได้เร็วนะครับสังเกตได้เร็วเราก็จะได้รักษาเขาเร็วนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ ฉีดยานะครับเรียบร้อยนะครับฉีดยาเรียบร้อยแล้วก็ รอดูอาการไปเรื่อยๆนะครับว่าแผลของน้องที่ตานะครับ จะพุพองนะครับจะพุพองนะแล้วก็หัวเขาจะหลุดไปตอนไหนนะครับหัวตรง ตุ่มที่พุพองนะครับคุณหมอก็บอกว่าถ้าหัวเขาหลุดก็ ดึงออกนะครับดึงออกแล้วก็เอายาม่วงนะครับฉีดฆ่าเชื้อนะครับเพราะว่าการรักษาก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับลำบากนิดนึง ถ้าเกิดว่ารักษาหายทันก็หายนะครับถ้ารักษาไม่ทันก็ เกิดการสูญเสียนะครับเกิดการสูญเสียได้นะครับตอนนี้ก็นี่ครับกินหญ้า กินหญ้าละเริ่มกินหญ้าเก่งขึ้นนะครับกินหญ้าเก่งขึ้นนี่ ก็ตอนนี้ก็ เป็นห่วงแต่เนี่ยครับ ตัวที่อยู่ในฝูงเนี่ยครับตอนนี้ผมสั่งให้คุณหมอสั่งยานะครับยา ลัมปีแล้วนะครับจะมาฉีดไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับก็ภาวนานะครับ ตัวอื่นอย่าเพิ่งติดนะครับเพิ่งติดกับน้องเขานะครับก็ให้เป็นตัวเดียวก่อนนะครับให้เป็นตัวเดียวแล้วเราก็ เอาวัคซีนมาฉีดนะครับนี่เมื่อเช้าผมก็บอกคุณหมอไปแล้วนะครับนี่ ก็เป็นข่าวร้ายนะครับข่าวร้ายนะครับ ข่าวร้ายมากเพราะว่า ผมเลี้ยงน้องเขาแบบบ้านๆก็จริงนะครับบ้านๆก็จริงแต่ว่า เลี้ยงดีพอสมควรเลยนะครับดีพอสมควรเลยกางมุ้งกางอะไรให้แบบดีพอสมควรเลยก็ ไม่ไหวที่จะเป็นนะครับ ก็ อยากจะแนะนำนะครับอยากจะแนะนำให้ฟาร์มอื่นนะครับฟาร์มอื่นหรือว่า คนที่อยากจะเลี้ยงหรือว่าคนที่เลี้ยงนะครับรายย่อยเหมือนผมนะครับ 2-3 ตัวนะครับฉีดป้องกันไว้เลยนะครับฉีดป้องกันไว้เลยอย่าให้เป็นนะครับอย่าให้เป็นนะถ้าเป็นก็ ถ้าเรารักษาไม่ทันนะครับก็จะเกิดการสูญเสียนะครับ ถ้ารักษาทันก็เนี่ยครับวัวของเราก็จะเสียโสมนะครับจะไม่สวยนะครับ ผิวเขาจะไม่สวยคุณหมอบอกนะครับ ผิวเขาจะไม่สวยผิวเขาจะเป็น หลุมๆนะครับจะไม่สวยนะครับเวลาเราขายนะครับก็จะไม่ได้ราคานะครับเพราะว่า ประวัติเขาเป็นลัมปีพ่อค้าเขาก็ไม่อยากได้นะครับนี่เดี๋ยวนี่ครับนี่ก็แม่ลูกนะครับนี่แม่ลูก อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี นี่ ส่วนตัวผู้นะครับตัวผู้ที่ ขึ้นโคมนะครับขึ้นโคม เพื่อนบ่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้ผมปล่อยออกไปแล้วนะครับผมก็ให้คุณหมอนะครับให้คุณหมอ เอาไปขุนนะครับต่อนะครับ ต่อไปเรียบร้อยนะครับให้คุณหมอเอาไปนะครับคุณหมอที่มาฉีดยาให้ผมนี่แหละผมบอกว่า คุณหมอเอาตัวนี้ ผมอยากปล่อยตัวนี้เอาไปให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าเขา กวน วัวแม่พันธุ์ของผมนะครับไม่อยากให้เขาแบบยีนเขา drop ลงนะครับเพราะว่า ลูกเขาเป็นพ่อบ้านๆนะครับพ่อบ้านๆถ้ามาผสม ก็จะ drop ลงอีกนะครับก็เลย ปล่อยไปแล้วนะครับปล่อยไปแล้วตอนนี้วัวที่ฟาร์มผมแต่ก่อนมี10ตัวนะครับ มดลูกทะลักไป1ตัวก็ปล่อยออกไปนะครับก็เหลือ8นะครับ เหลือ9นะครับเหลือ9แล้วก็ มา เป็นตัวผู้นะครับให้คุณหมอไปอีกนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่8ตัวนะครับ8ตัวรวมทั้งหมดนะครับมี8ตัวนะครับมี8ตัว นี่ครับ ผมก็ไปตัดหญ้าเพงโกล่านะครับให้กินนะครับนี่ กินทุกตัวแข็งแรงทุกตัวนะครับ ลัมปีนะครับลัมปีสกินนะครับวัคซีนนะครับจำเป็นมากนะครับจำเป็นมากนะจำเป็นมากเพราะว่าผมก็ ถามเพื่อนในเฟซนะครับในเฟซใน TikTok เนี่ย ก็ ให้ทำเป็นโปรแกรมไปเลยนะครับ ให้ทำเป็นโปรแกรมไปเลยนะถ้าทำวันนี้ก็นับไปอีกนะครับถ้าลัมปีก็ทำปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับถ้าปากเท้าเปื่อยก็6เดือนครั้งหนึ่งนะครับปีหนึ่ง2ครั้งนะครับ วัวของเราก็จะได้ปราศจากโรคภัยนะครับถ่ายพยาธิก็ เหมือนกันนะครับถ่ายพยาธิ ก็6เดือนครั้งหนึ่งนะครับ6เดือนครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมียาถ่ายพยาธิ ทั้งแม่พันธุ์แล้วก็ลูกวัวนะครับก็เลือกหาซื้อได้นะครับเลือกหาซื้อได้นี่ ก่อนหน้านั้นผมก็ถ่ายพยาธิให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งแม่พันธุ์ทั้งลูกเขานะครับนี่ถ่ายพยาธิเรียบร้อยนะครับจดบันทึกไว้เรียบร้อยนะครับนับไปอีก6เดือนแล้วเราก็มาถ่ายอีกนะครับถ่ายอีกนี่ก็ ที่แน่ๆก็คือเอาไม่ทันนะครับลัมปีสกินตัวนี้นะครับสวยนะครับลูกตัวนี้สวยอยู่นะครับสวยอยู่ เพราะว่าพ่อพันธุ์เขาก็สวยนะครับพ่อพันธุ์แบบบ้านๆนะครับผมผสมแบบบ้านๆนะครับไม่ได้ผสมหลอดนะครับนี่พ่อพันธุ์เขาสวยอยู่ลูกเขาก็สวยอยู่นะครับ แต่เกิดมาเป็นลัมปีก่อนนะครับมาเป็นลัมปีก่อนก็ เดี๋ยวรอดูอาการไปเรื่อยๆนะครับ ก็ คุณหมอก็บอกว่า3วัน4วันก็ส่งรูปให้ดูครั้งหนึ่ง3วัน4วันก็ส่งรูปให้ดูครั้งหนึ่งนะครับดูการเปลี่ยนแปลงของเขาว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ฉีดยานะครับไปแล้วเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ดูอาการไปเรื่อยๆนะครับนี่ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องลูกเกษตรนะครับ2020ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ มา ถ่ายนะครับ ลูกวัวนะครับในฟาร์มนะครับเป็นลัมปีสกินนะครับถึงจะดูแลแค่ไหนดูแลดีแค่ไหนก็ วัคซีนก็ยังจำเป็นอยู่นะครับก็ฝากเพื่อนๆคอยดูแลนะครับวัวนะครับของเพื่อนๆให้ดีด้วยนะครับแล้วก็ FC ท่านใดที่คิดอยากจะเลี้ยงนะครับ ก็เรื่องวัคซีนนะครับ เรื่องวัคซีนก็สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ เวลาสูญเสียมาแล้วก็เสียดายนะครับ เสียดายนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตนะครับ การเป็นลัมปีสกินนะครับ ของน้องนะ ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดูไปเรื่อยๆ จนหายนะครับ ดูจนหายว่า ถ้าเรารักษาทันแล้ว กับรักษาไม่ทันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ